คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ใครมือเก่าแล้วผ่านไปได้เลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลอยากจะมาเล่าเรื่องของกริยา piacere นะคะ หลายคนที่อยู่อิตาลีนะคะ จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราบอกว่าชอบอะไร เราจะบอกว่า mi piace mi piace อันนั้นอันนี้ถูกไหมคะแต่ grammar ลึกๆซ่อนอยู่ในนี้เรารู้หรือเปล่าคะสำหรับมือใหม่นะคะ เรารู้หรือเปล่าว่าเวลาที่เราจะบอกว่าสมมติฉันชอบพิซซ่าอันนี้นะคะ เราจะบอกว่า mi piace la pizza ถ้าเป็นพาสต้าอันนี้ mi piace la pasta อันนี้เป็นประโยคง่ายๆที่หลายคนน่าจะใช้ถูกนะคะ แต่เรารู้หรือเปล่าว่า mi piace มันมาจากมันคือเราใช้ในความหมายที่แปลว่าชอบ แต่การตีความในหลัก grammar ของภาษาอิตาลีจริงๆ คือสิ่งนั้นมันทำให้เราชอบ ดังนั้นการผันกริยา piacere นะคะ มันจะขึ้นอยู่กับสิ่งของที่ทำให้เราชอบนะคะ ดังนั้นเราบอกเราชอบพิซซ่ากับพาสต้าถูกไหมคะ เป็นคำนามเอกพจน์ถูกไหมก็คือเอกพจน์ก็คือ 1 คน 1 สิ่ง 1 อย่างนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ mi piace นะคะ อย่างเช่นสมมติเปิ้ลบอกว่าฉันชอบหนังสือเล่มนี้นะ mi piace il libro mi piace นะคะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นหนังสือ 2 เล่มล่ะอยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ หนังสือ 2 เล่มอยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ เราจะไม่ใช้ mi piace แล้วนะ เราจะต้องเปลี่ยนจาก piace เป็น piacciono นะคะ หนังสือเราชอบหนังสือ 2 เล่มนะคะ เราต้องบอกว่า mi piacciono i libri เปลี่ยนกริยาแล้วก็ต้องเปลี่ยนคำนามให้มันอยู่ในรูปพหูพจน์ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ประเด็นที่ 1 ที่ A1 จะต้องรู้ก็คือว่าการใช้กริยา piacere นะคะ มันคือของสิ่งนั้นมันทำให้เราชอบ แล้วการจะใช้ piace หรือ piacciono ขึ้นอยู่กับว่าของที่มันทำให้เราชอบนั้นนะคะอยู่ในรูปเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ เอกพจน์ก็คือ 1 คน 1 สิ่ง 1 อย่างพหูพจน์ก็คือตั้งแต่ 2 ขึ้นไปนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นชอบนอนล่ะ ไม่ใช่คำนามนะคะ ชอบนอนชอบกิน ชอบไป ชอบเดินเล่นชอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นคำกริยานะคะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ grammar เพราะว่าเราจะต้องฝึกตีความประเภทของคำนะคะถ้าเป็นคำกริยานะคะ เราก็จะใช้คำว่า piace เหมือนกันนะคะ ฉันชอบนอน mi piace dormire นะคะ ทีนี้อันนี้คือเป็นหลักการพื้นฐานในการสร้างประโยคเนาะอาจจะทำให้ประโยคยาวขึ้นได้ยังไง ฉันชอบนอนมากๆเลยนะคะ mi piace dormire molto หรือ mi piace molto dormire นะคะอ่ะอันนี้เป็นวิธีการใช้กริยา piacere ในระดับ A1 ที่จะต้องรู้นะคะ ซึ่งในคอร์สของเปิ้ลเนี่ย เราก็จะสอนเจาะลึกแล้วก็ไปแบบช้าๆ ยกตัวอย่างให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ ให้เขาลองสร้างประโยคเอง ให้เขาลองคิดเอง มีการฝึก มีการ train มีการให้แบบฝึกหัดนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะไม่ได้ได้ยังไงเนาะ ซึ่งกริยา piacere นะคะ ก็เป็นกริยาหนึ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ได้จบแค่ A1 นะ ใน A2 เราจะต้องเรียนรู้ ใน tense ที่เพิ่มมากขึ้นก็คือและถ้าเกิดเราชอบในอดีตล่ะ อดีตแบบไหนล่ะ ต้องมาดูอีกว่าอดีตแบบ passato prossimo หรืออดีตแบบ imperfetto นะคะ เราจะใช้แบบไหนนะคะ ดังนั้นกริยานี้นะคะสำคัญมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะรู้ตีแตก grammar ของ A1 นะคะ โดยที่มีครู2คนได้เปรียบนะ เรามีครู2คนนะคะ ครูไทยและก็ครูอิตาลีคือเหมือน ครูจะประกบเราเลยนะคะ เราเรียนเป็นกลุ่มก็จริงนะคะ แต่ว่าเราจะให้นักเรียนโต้ตอบกับครูมีสิทธิ์เท่าๆกันนะคะ จะไม่มีใครโดนทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ปีนี้อยากจะให้ของขวัญกับตัวเองนะคะ คนที่อยากจะเอาจริงกับภาษาอิตาลีแล้วนะคะ ก็ทักมานะคะ A1 นะคะ เปิดวันที่เริ่มนะคะ grammar เริ่มวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ส่วนสนทนาจะเริ่มวันที่ต่อจากนั้นนะคะ ก็คือเราจะเรียนกันทุกวันพฤหัสแล้วก็ทุกวันเสาร์นะคะ เราจะอยู่กันยาวๆเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ ผูกพันกันเป็นพี่เป็นน้องกันไปเลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันนะคะ เจ้าเจ้า